สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะพามาเก็บลูกหม่อนกันค่ะ อย่างเยอะเลยเห็นไหมคะทุกคน เต็มไปหมดเลยเนี่ย กำลังสุกค่ะ เก็บเอาแต่ลูกสุก นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ต้นนี้โอ้โหเต็มต้นเลยอ่ะ อุ้ยน่ากินมากเลย แต่ว่าก่อนจะเก็บเดี๋ยวเรามาคุยข่าวกันเนาะ วันนี้ทุกคนก็คงได้เห็นนะคะ การแถลงการของ อดีตผู้นำไม่ใช่แถลงการที่เนาะเขาออกมาตอบโต้ ในการที่ประเทศไทยปิดด่านนะคะเขาบอกว่า จะให้ประเทศไทยรับผิดชอบทุกอย่าง ถ้าเกิดความเสียหายอะไรขึ้นประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนหมายหมายถึงว่า ถ้า สินค้าของประเทศไทยไม่สามารถ ที่จะนำเข้าเขมรได้ นะคะก็คือเป็นความเดือดร้อนของประชาชน ประชาชนเขมรห้ามมาโทษเขาต้องโทษประเทศไทย ที่ปิดด่านเขาพูดอย่างนี้นะคะคือเขาไม่เขาไม่ใช้คำว่าคว่ำบาตรประเทศไทยใช่ไหมคะทุกคนแต่เขาใช้คำว่า ไม่ให้ประชาชนมาว่าให้เขา ในการที่เขาจะ ปิดด่านตอบแล้วก็ไม่นำเข้าสินค้าประเทศไทยนั่นแหละค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราได้ฟังมานะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ เห็นแก่ตัวมากเลยนะ เห็นแก่ตัวจริงๆนะคะก็คือตัวเองเป็นคนสร้างสร้าง ถ้าเรา อันนี้มันอยู่ใกล้ถนนนะคะเพราะว่ามันเป็นที่ เออข้างๆคาฟูนี่แหละค่ะเขาปลูกไว้ตามถนนเนาะไมเลิฟเจมาเก็บตามถนน เป็นเป็นการที่ โทษฝ่ายไทยอย่างเดียวค่ะว่าไทยเราทำให้เขมรเดือดร้อน ให้ประชาชนเขมรเดือดร้อน เพราะว่าการค้าระหว่างประเทศคือเขมรส่งมาไทยน้อยมากแต่ไทยส่งไปเขมรมากประมาณนั้นแหละค่ะ อันนี้คนไทยเราต้องยอมก่อนนะคะช่วงนี้ถ้าเราไม่ยอมเราจะถูกเขมรคุกคามรุกรานตลอดนะคะจะเอาสิ่งโน้นสิ่งนี้มากดดันเพื่อให้เราเสียแผ่นดิน คนไทยเราจะยอมหรือคะ วันนี้ การค้าของเราอาจจะส่งออกเขมรไม่ได้ แต่ มายเลิฟเจ เชื่อว่าอนาคต ถ้าเราทำให้เขารู้ว่าอธิปไตยของคนอื่นไม่ควรมาละเมิดไม่ควรมาลุก ลุกรานนั่นแหละค่ะ เราต้องยืนหยัดให้แน่นว่านี่คืออธิปไตยของเราอนาคตเขาก็จะไม่กล้าทำอะไรประเทศไทย ไม่กล้าเอาความสัมพันธ์หรือว่า นะคะ สิ่งต่างๆ ที่ ทำให้คนไทยเสีย เสียโอกาสเสียอธิปไตยอะไรพวกนี้มันจะไม่กล้าทำกับเราอีกเลยถ้าเราเข้มแข็งพอประชาชนเข้มแข็งพอร่วมด้วยช่วยกันกับเจ้าหน้าที่ทหารนี่แหละค่ะเพื่อกดดันให้คน เหล่านั้นซึ่งเป็นเขมร ไม่ได้ทำอะไรตามอำเภอใจ อยากจะชี้ตรงไหนก็ได้ว่าตรงนั้นเป็นแผ่นดินของเขมรตรงนี้เป็นแผ่นดินของเขมรเขมร มีเอกราช เพิ่งร้อยสองร้อยปีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แต่ทำไมไทยถึงจะยอมให้เขมรกดดัน ว่าตรงนั้นก็เป็นที่ของเขมรตรงนี้ก็เป็นที่ของเขมร ไทยอยู่มาไม่รู้กี่พันปีแล้วเนี่ย นะแต่ ก่อนที่เราจะสร้าง บ้านเมืองสร้างเป็นประเทศของเราเนี่ย เมื่อมันเป็นประเทศของเราแล้วเราคุมตรงไหนอยู่เรารู้อธิปไตยของเราตรงไหนอยู่เราก็ยึดมั่นตรงนั้นแหละค่ะเพราะทุกคนต่างประกาศประเทศของตัวเองแล้วว่าตรงนี้คือประเทศของเรา ซึ่ง จากสยาม เราก็มีสนธิสัญญากับฝรั่งเศสอยู่แล้วว่าเขตแดนตรงไหนเป็นของเราใช่ไหมคะทุกคน เขตแดนตรงไหนนะคะที่เขาบอกว่าสันปันน้ำมองเห็นด้วยตาเปล่าเราต้องยึดตรงนั้นค่ะ รู้ไหมคะว่า จุดชมวิวต่างๆภายในประเทศไทยของเราตามตะเข็บชายแดนตามเทือกเขาต่างๆอุทยานต่างๆที่สามารถให้คนไทยหรือต่างชาติเข้าเข้าไปเที่ยวชมเนี่ย มันเป็นเม็ดเงินจำนวนเงินมหาศาลกับวิวที่สวยงามน่ะ คนไทยเราต้องรักษาไว้นะคะนั่นคืออธิปไตยของประเทศไทยเรานั่นแหละค่ะไม่ควรจะให้ใครมาลุกรานเรา เขมร แต่ก่อนไทยปกครองมาปกครองเขมรมาห้าร้อยหกร้อยปีนนค่ะ จะให้คนที่เราปกครองมาเนี่ยคนที่ประเทศที่ไทยเคยปกครองมาเนี่ยมาแย่งดินแดนไปหมดเลย ไทยเราคงไม่ยอมใช่ไหมคะทุกคน อย่าลืมว่า ผู้นำเกิดที่หลังประเทศไทยด้วยซ้ำไป นะคะผู้นำเขมรอดีตผู้นำเขมรเนี่ยเกิดที่หลังประเทศไทยเกิดด้วยซ้ำไปทำไมไทยเราจะต้องยอมให้คนเหล่านี้ มาชี้ว่าตรงนั้นประเทศ ตรงนี้แผ่นดินเขาตรงนั้นแผ่นดินเขาอยู่ในประเทศไทยเราล่ะจริงไหมคะทุกคนอันนี้ก็ฝากคนไทยเรา ร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละค่ะอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมากดดันมาข่มเหงข่มขี เพื่อที่จะเอาแผ่นดินของเราไป ไทยเราคงไม่ยอมใช่ไหมคะทุกคนเนาะช่วงนี้ไทยเราก็ต้อง ใจแข็งไว้ก่อนค่ะ ช่วยกันปิดด่าน ปิดทุกช่องทางถาวรยิ่งดีค่ะ เพื่อให้เขารู้ว่าอย่าทำนิสัยแบบนี้กับประเทศไทยอีก เพราะเราจะไม่ยอมให้ใครมาข่มขี่เราเรามีเอกราช มีบรรพบุรุษที่ สะสมเอกราชบรรพบุรุษของประเทศไทยสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงประชาชนคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินกอบกู้เอกราชมาเนี่ยเพื่อให้ลูกหลานของ คนไทยสืบต่อไปรักษาไว้ต่อไป อย่าลืมนะคะทุกคน เมื่อไรที่ชาติใดไม่มีเอกราชเป็นของตัวเองชาตินั้นก็จะถูกข่มเหง ถูกรังแก เหมือนเขมรที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นต่างๆของประเทศอื่นนี่แหละค่ะ คือตกเป็นเมืองขึ้นของเวียดนามก็ตกเป็นเมืองขึ้นของเวียดนามมาแล้ว เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรสารพัดเปลี่ยนวัฒนธรรมเปลี่ยนตรงโน้นตรงนี้เขาก็เคยเปลี่ยนมาแล้ว เพราะไม่มีเอกราชเป็นของตัวเองไงคะทุกคน ไทยเรามีเอกราชมีวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียมทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่พื้นที่พื้นที่ตรงไหนส่วนไหนของประเทศไทย นะคะประเพณีขนบธรรมเนียมของแต่ละ จังหวัด นะคะที่ปฏิบัติตามกันมาเนี่ยไทยเราไม่เคยห้ามว่า เราจะ ห้ามตรงนั้นตรงนี้ว่า จะต้องไม่ อย่างง้นอย่างนี้ไทยเราให้อิสระ ทุกพื้นที่ในประเทศไทยใช้ขนบธรรมเนียมประเพณีของตัวเองซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยนี่แหละค่ะแสดงออกให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าเราคือไทยมีเอกราชเป็นของตัวเองไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนั่นแหละค่ะ ถ้าเราเข้มแข็งบ้านเมืองเราเข้มแข็งค่ะคนไทยเราเข้มแข็งบ้านเมืองเราก็จะเข้มแข็งถ้าเมื่อไหร่คนไทยเรา ไปถูกมอมเมาจากนักการเมืองที่หวังแต่ผลประโยชน์เนี่ยไทยเราก็จะไม่เข้มแข็ง นะคะนักการเมืองก็จะคุม คนไทยของเราให้อ่อนแอลงนี่แหละเพื่อที่ เขาจะคุมคนคุมตรงโน้นตรงนี้ได้ ไทยก็ไม่เป็นอิสระนะคะไทยก็จะถูกครอบงำครอบคลุม แทนที่ประเทศจะพัฒนาไปได้ ก็ถูกโกงกินไปหมดนั่นแหละค่ะ เหมือนใครบางคนนั่นแหละค่ะแล้วก็ดูสังเกตเพื่อนบ้านเราอะเห็นไหม ครอบครัวเป็นอภิมหาเศรษฐีประชาชนโอ้โหแย่กว่าคนไทยอีกเห็นไหม จำตรงนี้ไว้ล่ะค่ะ เราจะไม่ยอมเสียเอกราชให้ใครนั่นแหละไม่ยอมให้ใครมารุกรานข่มขีข่มเหงเราถ้าเราคนไทยเข้มแข็งกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะเก็บลูก ไอ้ หม่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ